สวัสดีครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับกับผมนะครับเราวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมกับ สาขาใหม่อันที่กำแพงแสนนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไปแนะนำนะครับ บุคลากรอ่าที่อยู่ประจำศูนย์นะครับเดี๋ยวเรา จะไปกันเลยดีกว่านะครับเชิญนะครับ อ้าวครับตอนนี้เรามาถึงสาขากำแพงแสนนะครับเป็นสาขาใหม่ครับของบริษัทเตชะอัมพรเซลส์แอนด์เซอร์วิสนะครับเดี๋ยวเราจะมาไปทำความรู้จักกับพนักงานแต่ละแผนกนะครับเดี๋ยวเชิญเข้ามาดูเลยครับ
Wow.
นะครับน้องนายเลยครับเดี๋ยวเราจะแนะนำกับพนักงานแต่ละแผนกให้นะครับให้กับทางลูกค้านะครับเผื่อลูกค้าจะเข้ามารับบริการนะครับในงานด้านขายและอะไหล่และบริการนะครับเชิญเลยครับ อ่าครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กับน้องๆนะครับพนักงานนะครับอ่าแผนกขายนะครับว่า ชื่ออะไรบ้างชื่ออะไรบ้างนะครับอ่ะแนะนำตัวเลยครับท่านแรกท่านแรกเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อแอนบุญยนุชศรีสังส้มนะคะ
อ่า
เป็นฝ่ายขายสาขากำแพงแสนค่ะ
อ่าอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นพนักงานขายคนใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสายนะคะ จิราพรโยธาค่ะ เป็นฝ่ายขายสาขากำแพงแสนค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์นิดนึงนะตอนนี้ อ่ารถตอนนี้ทางสาขานะครับรุ่นไหนนะครับที่เป็นรถยอดนิยมเนี่ยขายดีที่สุดเลยครับน้องรุ่นไหนนะครับ
ต้องเป็นแกรนฟิลาโน่เลยค่ะ
อ๋อโอ
Wow.
เคครับแล้วน้องนะครับเป็นรุ่นไหนนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นตัวใหม่ค่ะเป็น All New N-Max Tech Max ค่ะ
เป็นตัวใหม่ เลย อ๋อโอเค ครับเดี๋ยวเรามาดูชมอีกหนึ่งแผนกนะครับคือแผนกอะไหล่นะครับเดี๋ยวเราเดินตามหาดูครับน้องว่าน้องเขาอยู่ที่ไหนครับอ่าน้องกำลังจัดอะไหล่อยู่พอดีเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึง
ชื่อเกษรินมีบุญนะคะ ชื่อเล่นชื่อมีนค่ะ อยู่ฝ่ายอะไหล่ของเตชะอัมพรเซลล์แอนด์เซอร์วิสสาขากำแพงแสนนะคะ
อ่าเดี๋ยวเชิญน้องแนะนำหน่อยว่าเรามี
อะไหล่ของเราจะมีพร้อมมากทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องผ้าเบรก สายพาน หัวเทียน แล้วก็กรองอากาศแบตเตอรี่เราก็มีขายนะคะ
อ๋อมั่นใจเป็นไงครับอะไหล่แท้ไหม
มั่นใจว่าเป็นอะไหล่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากศูนย์ยามาฮ่าเลยค่ะ กรองอากาศของเราก็มีนะคะ ทุกอย่างเป็นของแท้ มั่นใจของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับเดี๋ยวเรามานะครับอีกหนึ่งแผนกนะครับคือที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแผนกบริการนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะทำการรู้จักกับนายช่างนะครับตรงนี้เรามาดูนายช่างกำลังนะครับกำลังซ่อมบริการรถให้กับทางลูกค้าอยู่พอดีเลยนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอแนะนำตัวนะครับตอนนี้อ่านี่ครับนายช่างนะครับชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อราชันภูนองฤทธิ์ครับหรือว่าช่างตู่นะครับผม
อ่า อ่าเป็นตำแหน่งอะไรนะครับ
หัวหน้าช่างครับผม
โอเค อ่าเดี๋ยวน้องชื่ออะไรนะครับมาใหม่มาใหม่
รัชกิจ ผมรัชกิจทองน้อยหรือว่าช่างปายนะครับเป็นช่าง
อ่า
ซ่อมส่งอยู่ที่สาขากำแพง
โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะครับอ่า ตอนนี้นะครับในช่างเรากำลังทำการตรวจเช็คให้กับทางรถอยู่ครับอ่าตอนนี้เช็คด้วยอะไรครับ
ระบบ diagnostic นะครับ
อ่าตอนนี้กำลังเช็คด้วยระบบ diagnostic ให้กับทางลูกค้าเลยซึ่งเป็นเทคโนโลยีนะครับใหม่นะครับในการตรวจเช็คให้กับทางลูกค้านะครับเป็นศูนย์บริการที่เรามีมาตรฐานนะครับในการตรวจเช็คให้กับทางลูกค้าได้มันสร้างความมั่นใจนะครับเมื่อเข้ามาที่ศูนย์บริการของเรานะครับจะได้รับงานบริการที่ดีเยี่ยมนะครับและ รถที่ซ่อมออกไปนะครับมีคุณภาพนะครับตรงนี้
Wow.
อ่าเป็นไงบ้างครับตรงนี้ทางผมก็คือได้มาพาแนะนำนะครับ กับพนักงานนะครับทั้งสามแผนกนะครับตรงนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับที่จะ อยู่ละแวกในสาขากำแพงแสนนี่นะครับในกำแพงแสนนะครับก็จะเข้ามาใช้บริการนะครับทั้งงานขายก็ดีหรืองานบริการก็ดีนะครับ ก็แนะนำนะครับ ก็เข้ามาได้เลยครับที่เราก็จะมีเบอร์โทรติดต่อแล้วก็ Facebook ของสาขาเราก็ดีนะครับสาขากำแพงแสนนะครับก็ท่านใดก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับนายช่างต้นแล้วก็ขอตัวไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ